ชื่อบุญยดาเลาหาดิลกจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหัตถกรรมพื้นเมืองบ้านผาสิงห์จังหวัดอุดรนะคะ หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนววิถีค่ะ เราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรให้เป็นหมู่บ้านนววิถี หมู่บ้านเราน่ะเป็นข้อเด่นตรงที่ว่ามีพระลงมาบิณฑบาตทุกวันวันหนึ่งมากกว่า100 รูปนะคะ แล้วช่วง high season ของบ้านเราแตกต่างจากหมู่บ้านอื่นตรงที่ว่าอยู่ในช่วง เข้าพรรษาถึงออกพรรษาค่ะ เพราะว่าหลวงพ่อจะลงมาบิณฑบาตแล้วจะมีคนมาตักบาตรวันละเป็นพันคนค่ะ
มาจากหมู่บ้านอะไรนะครับ
หมู่บ้านบ้านผาสิงห์ค่ะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตอนนี้ประกอบอาชีพหลักอะไรครับ
ทอผ้าค่ะ แล้วเราก็แปรรูปผ้าขายค่ะ
อาชีพหลักเป็นทอผ้าเงี้ยครับปกติทอผ้าลายอะไรครับผม
ปกติเราทอลายที่เป็นอัตลักษณ์ของเราเองลายผาสิงห์แล้วก็ลายหมี่ขิดค่ะ ที่เราขายดีนะคะ ที่เราขายได้ต่อมาเนี่ยมันมีลายเจ้าฟ้าเข้ามานะคะ เราก็ทอผ้าขายลายเจ้าฟ้าได้ค่ะ
โอเคครับส่วนใหญ่ตอนนี้ครับสีของสีผ้าอันไหน ขอความรู้นะครับ
สีของเราจะเป็นเราจะทำสีธรรมชาติทั้งหมดค่ะ ที่บ้าน
สี
เราย้อมสีธรรมชาติ และสีธรรมชาติเราไม่ได้เอามาจากที่อื่นนะคะ เอามาจากท้องที่บ้านเราเพราะบ้านเราเป็นป่าค่ะ บ้านเรามีข้อเด่นตรงที่ว่ามันมีภูเขาน้ำตกนะคะ เราก็สามารถหาสิ่งที่ย้อมสีธรรมชาติได้จากธรรมชาติที่อยู่ในบ้านเลยค่ะ ไม่ได้ไปเอาจากที่อื่นเลย
สีไหนขายดีอะครับ
สีที่ขายดีที่สุดคือสีครามค่ะ
ความรู้ดั้งเดิมของเรื่องการทอผ้าไงครับได้มาจากที่ไหนครับ
ภูมิปัญญาถ่ายทอดมาค่ะ แล้วเราก็เอานวัตกรรมของการย้อมสีธรรมชาติเข้ามาช่วยโดยการเอา สิ่งธรรมชาติมาหมักเอนไซม์แล้วย้อมเป็นการย้อมเย็น เพื่อที่จะให้สีผ้าน่ะติดทนนาน แล้วก็ มันจะมีการกันเชื้อราเชื้อโรคได้ด้วยค่ะ
เคยเฝ้ารับเสด็จไหมครับ
เคยค่ะ
ที่ไหนฮะ
ที่งานโอท็อปเมืองทองค่ะ
ท่านเคยรับสั่งหรือว่าให้การบ้านมาไหมครับหมายถึงว่า
ยังไม่เคยค่ะ เข้าเฝ้าใกล้ชิดยังไม่เคยค่ะ
ทอผ้าลายของเจ้าฟ้ามาแล้วกี่ผืนครับตอนนี้
โอ้หลายผืนอยู่ค่ะ เราตั้งใจจะทอผ้าลายเจ้าฟ้าเพื่อส่งประกวดค่ะ เพราะว่าความรู้สึกเราน่ะ เวลาทอผ้าน่ะเหมือนกับเป็นลายผ้าพระราชทานแล้วเป็นความภาคภูมิใจที่ คือรางวัลนะคะ เราอยากได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแต่สิ่งที่เราได้ก็คือความภูมิใจที่เราทำถวายท่านค่ะ แล้วความรู้สึกเราอ่ะเรามีความรู้สึกที่ลายผ้าเราอ่ะ แล้วเราออกแบบต่อยอดพัฒนาลายผ้าของลายเจ้าฟ้าดั้งเดิมนะคะ ของเราจะมีขอเอส9แถว10แถว เพราะว่าเราเป็นขิด เราทอเป็นขิดค่ะ ขิดขอเอสนะคะ ขิดขอเอสอันนี้น่ะ มันจะมีความหมายบ่งบอกเลย อันแรกคือ9แถวเนี่ยหมายถึง ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระพันปีหลวง ขอเอส10แถวนี่หมายถึงในหลวงค่ะในหลวงองค์ปัจจุบันแล้วก็ขอเอสหมายถึง องค์เจ้าฟ้าสิริวัณณวลีหัวใจหมายถึงหัวใจที่ท่านรักชาวบ้านคนไทยแต่ของเราเติมเข้าไปอีกนะคะเรา มีดาวค่ะดาวของเราหมายถึงว่าเพื่อจะเป็นดาวประดับใจประชาชนชาวไทยทุกคนโดยเฉพาะคนอุดรค่ะเพราะเราก็มีลายก้นหอยอยู่ตรงตีนซิ่นด้วยนะคะเพื่อว่าคนอุดรทำผ้าอันนี้ถวายท่านด้วยความจงรักภักดีค่ะ
ขายไปแล้วกี่ผืนครับ
หลายผืนค่ะแล้วก็มีคนสั่งจองอยู่ค่ะ
มีรายได้เพิ่มขึ้นไหมครับหลังจากที่มีลายขอเจ้าฟ้าเข้ามา
มีค่ะ จากช่วงโควิดซบเซานะคะเราขายอย่างอื่นไม่ได้ขายได้แต่ลายเจ้าฟ้าค่ะ
วันนี้มาฟังแล้วคิดว่าจะได้ความรู้อะไรกลับไปบ้างครับ
น่าจะได้เยอะเลยค่ะ
หมายถึงว่าเอาได้มาแล้วเอาไปประดับใช้กับตัวเองไหมหรืออะไร
ได้ค่ะคิดว่าน่าจะได้เยอะเลยหนึ่งยังได้แน่ๆก็คือเรื่องโทนสีกับลายเจ้าฟ้าที่ทำแบบถูกต้องนะคะ
อยากทราบสิ่งที่จะไปทำหลังจากฟังคำพูดจากพิธีกรวันนี้ครับ
เราต้องกลับไปพัฒนาต่อยอดเพื่อให้ลายผ้าเราเป็นลายสากลค่ะ ที่เราจะโกอินเตอร์ได้ในอนาคตค่ะ
ตอนนี้คือหลังจากที่เรามาฟังประกวดครั้งมาฟังการอบรมครั้งนี้ครับจะเข้าประกวดไหมครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเข้าครับ
อยากเป็นความภาคภูมิใจของลูกหลานเราต่อไปนะคะเป็นภาคภูมิใจของคนบ้านผาสิงห์ที่ว่าได้ทำผ้าถวาย
แล้วจะส่งผ้าประเภทไหนครับที่คิดไว้ในใจ
ผ้าขิดค่ะเพราะว่าเราเป็นขิดอยู่แล้วอำเภอหนองวัวซอโดดเด่นเรื่องผ้าขิดค่ะ
อยากให้ฝากถึงพระองค์ท่านหรือกรมพัฒนาชุมชนว่าอยากให้ช่วยอะไรบ้างครับ
ช่วยพัฒนาพวกเรานะคะเพราะว่าทั้งชาวบ้านน่ะไม่มีองค์ความรู้นะคะ จาก หลายๆอย่างคือเรามีความรู้ดั้งเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ความรู้สมัยใหม่น่ะเราไม่มี เราอยากให้มาพัฒนาเรื่องความรู้ใหม่ๆที่เราจะเอานำไปพัฒนาต่อยอดที่จะไปโกอินเตอร์ได้และที่สำคัญที่สุดตอนนี้มันเกิดภาวะโควิดเราขาดทุนนะคะไปขายของไม่ได้สนับสนุนเรื่องการตลาดนะคะ
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆไหมครับ
อยากสิคะอยากมากเลยค่ะ
ติดตามข่าวท่านแล้วอยากให้ท่านเสด็จไปที่ไหนอีกไหมครับ
อยากให้มาเสด็จที่บ้านค่ะหนองวัวซอค่ะโดยเฉพาะที่บ้านออยค่ะบ้านผาสิงห์ หรือลงหนองวัวซอได้ยิ่งดีเลยค่ะ
คิดว่าผ้าลายขอเจ้าฟ้าสำคัญอย่างไรต่อประชาชนคนไทยครับทำไมท่านถึงพระราชทานให้
ท่านอยากให้รู้ว่าท่านรักประชาชนชาวไทยแล้วคนทำก็อยากให้ท่านรู้ว่าประชาชนชาวไทยก็รักท่านค่ะ
รู้หรือไม่ครับว่าผ้าไทยใส่คำว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกหมายถึงอะไรครับ
หมายถึงว่าไงนะคะ
คำว่าผ้าไทยใส่ให้สนุกเนี่ยครับหมายถึงอะไร
ใส่ได้ทุกวาระโอกาสค่ะคุณจะใส่ไปตลาดใส่ไปงานใส่ไปเที่ยวใส่ได้ทุกอย่างใส่แล้วมีความสุขใส่แล้วสวยใครก็ว่าเราใส่ผ้าไทยดูดีเราอยากให้ผ้าไทยใส่แล้วดูแล้วไม่เชยค่ะดูแล้วใส่แล้วแบบ อุ๊ยคนที่ใส่ผ้าไทยสวยสนุกดูดี ถ้าบอกว่าสมัยก่อนใช่ไหมคะคนที่ใส่ผ้าไทยได้นะคือคนแก่ๆผู้เฒ่าเขาก็ว่าโบราณเนาะคนนี้แก่แต่ไม่ใช่ค่ะวัยรุ่นต้องใส่ได้ค่ะวัยรุ่นใส่ผ้าไทยแล้วก็สนุกสวยแล้วนี่ก็จะเป็นคล้ายๆเป็น ว่าคนนี้น่ะใส่ผ้าไทยแล้วจะดูโดดเด่นนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ